ก็ตอนนี้พี่ต่ายมาถึงลำปลายมาศแล้วนะแต่ว่าพี่ต่ายจะแวะกินก๋วยเตี๋ยวตรงเนี้ยร้านตรงเนี้ย เขาเรียกร้านก๋วยเตี๋ยวเขาเรียกแต่ก่อนพี่ต่ายกินตอนเด็กๆเขาจะเรียกก๋วยเตี๋ยวโกบักอ่ะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ตรงข้างต้นไทรที่เป็น สถานีตำรวจเออเดี๋ยวไปกินกันแป๊บหนึ่ง นี่อันนี้ที่พี่ต่ายสั่งนะก็สำหรับคนที่ชอบกินเนื้อนะครับก็สั่งลูกชิ้น อ่าเขาเรียกว่าเส้นเล็กลูกชิ้นเนื้อเปื่อย อันนี้พิเศษเพิ่มลูกชิ้น อร่อยอร่อยจริงเจ้านี้ใครมาลำปลายมาศลองเด้ออยู่ข้างๆโรงพักลำปลายมาศเนี่ยอืม ติดกันเลยรั้วติดโรงพักเลย อ่ะก็ตอนนี้สมมติว่าพี่ต่ายกินอ่ะเหลือประมาณสักสองถึงสามนาทีจะเสร็จปะแต่อันนี้ก็กินเสร็จแล้วแหละแต่ว่าพี่ต่ายไม่ได้อยากสตาร์ทเครื่องไว้ซึ่งนะครับ ไอ้ตัว V-Cross M ใช่ไหมมันก็จะอยู่ห่างจากพี่ต่ายประมาณสักสิบเมตรเออสิบเมตรประมาณนี้อันจริงรัศมีมันก็ เนี่ยยี่สิบเมตรก็ไปถึงร้านปานีตก็ได้แหละเราก็กดตัวนี้หนึ่งครั้ง เนี่ยครับสตาร์ทเครื่องกดล็อกหนึ่งครั้ง แล้วก็ กดไอ้ตัวเครื่องวงกลมค้างไว้ เนี่ยก็คือมันมันดีตรงที่ว่าเฮ้ยรอสองสามนาทีให้แอร์มัน warm มันทำงานรออะไรอย่างเงี้ย อืมเวลาเราเข้าไปเราก็เย็นเลยอันนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจ่ายเงินเสร็จแล้วพี่ต่ายจะขึ้นไปในรถก็ไปดูกันว่ารถมันจะดับไหม ครับ อันนี้พี่ต่ายจ่ายเงินกัน แมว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 เท่าไหร่ครับ ตอนนี้รถเครื่องมันก็ยังสตาร์ทอยู่ปกตินะ ครับตัวนี้สวยอยู่ครับ <laughs> ขายดีไหมครับช่วงนี้ ครับเดี๋ยวสักพักนึงก็นั่นแหละครับ <laughs> ก็ได้เรื่อยๆครับ ครับผมยังไงเดี๋ยวมาอุดหนุนเรื่อยๆ <laughs> ครับครับ อันนี้ไหมตอนนี้ก็คือมันก็ยังทำงานอยู่นะ เวลาที่พี่ต่ายจะมาอันนี้เวลาจะเปิดประตูเนี่ยจะเราใช้รีโมทเปิดอย่างนี้ก็ได้ เนี่ยมันดับไปละ อันนี้พอเราเข้ามานั่งข้างในเออมันก็จะเย็นไงเออตอนนี้มันเย็นแล้วเราก็ กดสตาร์ทอีกรอบหนึ่ง อืมแค่นี้มันก็เย็นต่อเนื่องแล้วอันนี้แหละข้อดีของมันมันใช้ได้จริงๆ แต่ร้านก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้อร่อยจริงๆนะใครมาเราไปมาดลองดูเด้อ
เข้าใจว่าฝั่งนู้นแต่แกชี้มาฝั่งนี้ค่ะ
เอาในตอนแรกบอกพี่อยู่ฝั่งนู้นปะ
นั่นแหละ เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่นะ โอเคค่ะ
อันนี้อันนี้เอาเปลี่ยนใหม่ใช่ไหม
จ้ะ
เราอยู่ตรงนี้ อันนั้นใครขับอาร์มขับ
อ่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คือพร้อมไหม
พร้อมมากค่ะ ไม่ต้องซ้อมเลย
พี่บอก
เอาจริง เอาจริงไปเลย
พี่ พี่บอกกี่ครั้งแล้วปุ้ยว่าเวลามากับพี่ไม่ต้องแต่งตัวอย่างนี้
อะไร <laughs>
เออ
เขาให้หนูรับบทเป็นทอมบอยวันนี้
เออ บอกกี่ครั้งก็บอกกี่ครั้งไม่จำ อันนี้เราต้องปิดกระจกปิดไหมเนี่ย อันนี้ก็เป็นทางทีมงาน ไม่ต้องต้องติดไหมครับ
ไม่ต้องติดก็ได้เพราะมันเสียงมันเข้า
เอาวางไว้มันไม่เสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเหรอ
แต่ว่าอ๋อ เอาเอาไว้ติดก็ได้ติดตรงก็ได้
อืม
เอาว่า
อันนี้ก็จะเป็นทีมงานนะครับทีมงานมาติดกล้องกล้อง
ตรงไหนตรงไหนพูดดิพี่พี่ไม่รู้ตรงนี้เหรอ เป็นเม็ด
ของแห่งของของของเขามืออาชีพ
เออเดี๋ยวกันนะ เสียงเสียงพี่เข้าไปไหม
เดี๋ยวต้องติดตรงนั้นเดี๋ยวมันก็จะได้ยินนี่ปุ้ย
ไปไหมเสียงกล้องไม่ไปไหม
บอกแล้วอย่าใส่เสื้ออย่างนี้มา
ตรงไหน ตรงไหนพี่ตา
โอ้ บ้าบอจริง
ตรงไหนอะ
แป๊บนึงนะ มันก็ติดมันก็โดนคอเนี่ยเออไอ้ตรงนั้นกระดุมกันนั่นอีก เออมันเกะกะไหมล่ะ ตำลูกกระเดือกมันอะ
ลองขยับได้ไหมล่ะมันเป็นแค่มุมบางมุมมากกว่าพี่ว่านะ
ตามลูกกันเดือ
ได้อะไรนะครับ
ลองขยับไปก่อนก็ได้เนาะ
ครับผม
แล้วส่วนหนึ่งพี่ลองคุยวอลด้วยนะอยากให้คุยวอลกันด้วย
ครับ ได้ครับได้
เพราะผมจะทดสอบไปเลยว่า
ค่ะ
ครับ
พี่คุยกันประมาณไหนดังแค่ไหน
อ่ะ
ได้ครับได้ครับ
นะครับอะไรครับ
อันนี้ก็จะดูคู่แข่งของพี่นะ อันนี้คือเหมือนมันจะขับง่ายแต่ว่ามันก็กะยากเฮ้ยมันวางกลวยไม่เท่ากันหรือเปล่าวะ นี่นี่นี่ เฮ้ยดูทรงแล้วเหมือนไอ้ปุ้ยมันจะได้แก้ผ้าจริงว่ะเจ้า โอ้ยดูทรงแล้วปุ้ยเอ้ยเกงในก็ไม่เหลือว่างานนี้ เฮ้ยทำไมทีมสีดำมันน่ากลัวจังเลยวะ แต่เมื่อกี้เหมือนไอ้ปุ้ยเหมือนมันยักแย้ยักยันยังไงไม่รู้ เมื่อกี้พี่ลองไปสังเกตดูไอ้ทีมนู้นมันขับกันละ
ค่ะ
บอกเลยงานไอ้ปุ้ยกางเกงในก็ไม่เหลือ ไม่ได้มันคล่องมากมันคล่องมากปืดปาดปืดปาดเลยนะเว้ย
งั้นหนูถอดรอ งั้นหนูถอดรอเลยแล้วกันนะคะ
เออ
ใส่คอเต่ามาไม่มีประโยชน์เลย
มีประโยชน์ แก้แน่แก้แน่
ได้เลยค่ะ หนูรู้แล้ว
อะไร
ทำไมหนูถึงช้ากว่า
ช้ากว่า
เพราะว่าหนูเข้าตรงนี้
อ่า
อ่ามันเข้าตรงนู้น
เออก็เข้าตามมัน เดี๋ยวเราเปลี่ยน
แต่แต่แต่เราต้องเราต้องต้องต้องแพ้
อืมอันนี้เขาเรียกแพ้แน่แพ้แน่ปุ้ยไม่ต้องแกล้ง
เดี๋ยว
<laughs> ดูทรงอะไรยังไงก็แพ้มันแน่แหละ <laughs> ไอ้ไอ้ที่
โอ๊ยไม่ได้นะแพ้กระเทยไม่ได
ไอ้ที่จะบอกว่าแกล้งแพ้กูว่าไม่ใช่แล้วกูว่าแพ้จริงนี่แหละดูทรงแล้วเฮ้ยแต่ไอ้อาร์มมันอย่างคล่องเลยนะปุ้ยมันปืดปัดปืดปัดเลยนะ
้ หนูจะแพ้กระเทยไม่ได้ ลงมาสิ ลงมา แน่จริงลงมา
ตอนนี้ก็จะเป็นเบื้องหลังนะครับเบื้องหลังการถ่ายทำ เขาก็จะมีอุปกรณ์มาครบมาพร้อมมากๆเลยนะ จอเจอมอนิตงมอนิเตอร์ลำโพงลำโพงกล้อง
เสร็จ
โอ้นี่แล้วก็นี่ผู้กำกับ อันนี้ก็จะเป็นน้องเมย์การตลาดนะครับก็ต้องบอกว่าเขาคนนี้เป็นการตลาดที่สวยและก็โสดมาก
ใช่ค่ะโสดด้วย
มีสามียังจ้า
ยังค่ะโสด
อืมเห็นข่าวลือสามีสี่ลูกหนึ่ง
<laughs>
เยอะไปเยอะไป
โควต้าเหลือกี่คน
เหลืออีกสิบ
ก็จะเป็นอันนี้ก็ต้องมันน้องเมย์นะน้องเมย์น้องเมย์ โอ้งานใหญ่เดี๋ยวพี่ต่ายมีตังอะไรจะซื้ออย่างเงี้ยไว้ไปถ่ายดีไหมถ่ายรถ แต่ที่จริงยังไม่ได้เกี่ยวเดี๋ยวพี่จะไปติดรถทดสอบของสาขาก่อนให้มันมีฟิล์ม
ซ้อมอีกหนึ่งพี่ต่ายจะไม่ยอมแพ้ค่ะขอโทษด้วย
เอาเร็วๆ
อุ้ยหนูคาด belt ก่อนคาด belt
คาด belt คาด belt ไป หมุนหมุนหมุนเร็วเร็วเร็วเลย
เลย
เร็วเร็วเลยเร็วเร็วเลยเร็ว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 เลยเร็ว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 แต่คันเร่งแต่คันเร่งหมุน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  เอาหมุนหมุนสุดสุดเลยสุดเลยสุดเลย ได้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 ซ้ายสุดซ้ายสุดเออ ใครจะพนาอาร์มเหมือนกันวะ ไอเนี่ยปุยเข้านี่แรกเด้อ
ค่ะ
เข้าหลักแรกพอขากลับมาเข้าหลักสอง
โอเค เราต้องถอยอีกไหมคะ เราต้องถอยอีกไหม
ถอยเอ็มพอเขาอะ อะไรที่มันได้เปรียบก็ทำไปเถอะ
งั้นเราเราเดินเราอยู่อยู่ข้างหน้าแล้วกัน
อันไหนเขาทำอะไรกันปุ้ย
เขาจะเต้นเปิดตัวมั้งคะ
อืม เอาแล้วทำไมเราต้องเปิดกระจก
ให้กำลังใจเขา
อันไหนเขากำลังซ้อมซ้อมเต้นนะ ก็วันนี้น่าจะค่ำค่ำแน่ๆ
ทำได้เลยค่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยปุ้ยก็ดูมันดิ
อุ้ยดูกล้ามแขนหล่อนซิ
ก็บอกแล้วบอกแล้วเห็นไหม ดูอาร์มแขนมันไม่ใช่น้อยนะปุ้ย เอาโยก เร็ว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  ไอ้ปุ้ยเร็วเร็วไอ้ปุ้ยไอ้ปุ้ยเร็วเร็วไอ้ปุ้ย
อ้ามลากัน จะรีบไปไหน
ไปเร็ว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  โยกซ้ายโยกซ้ายโยกซ้าย
พี่ตายครูเขา ครูเขา
เฮ้ยเจ้าเจ้าอย่าเพิ่งลงเจ้าอย่าเพิ่งลงรอลงพร้อมกัน
ครูเขาพี่ตายครูเขา
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เร็วเราต้องไป
ไปตรงนู้นน่ะไปจอดมันเขาอะ
เราเราเราตรงไหนก็ได้
ไอ้เมย์บอกว่าห้าบอกว่าห้าแต่นี่เกมแรกเราผ่านแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอางั้นก็ไม่ถึงเย็นเดี๋ยวปุ้ย
ใช่ไหมคะ
ถ่านอะไรของมันอีกวะ เราไม่ไม่กินมันมันเที่ยงอะเที่ยงอะปุ้ยเที่ยงเที่ยงครึ่งอะเนี่ย
น้องยังข้าวแล้วพี่ต่ายท้องร้องอ่ะ
เออ ไหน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 ท้องท้องดูท้องหน่อย
เนี่ย
<laughs> เออ ตอนแรกมันทำแมวไว้นี่เอง <laughs> นี่เนี่ยเนี่ยปุ้ยปุ้ยทำไมปุ้ยไม่แต่งกันมาวะ
พี่พี่ต่ายหนูใส่ไม่ได้หรอกชุดแบบเนี้ย
ทำไม
เพราะว่า
ไม่ไม่
มัน
รอบหน้ารอบหน้าปุ้ยแต่งแบบนี้เด้อแต่ว่าไม่ไม่ต้องมีอะไรดำๆคุมนะมันเห็นไม่ชัด
เนื้อ เนื้อมันจะเปื่อยเดี๋ยวพี่ต่าย เดี๋ยวเนื้อมันเปื่อยดิ
<laughs>
เออเออเออซูมซูมซูม
นั่นแหละไป เออไปโชว์รูมมาไหนแต่งแบบนี้นะ
ซูมหน่อยเร็วๆซูมซูม
อืม เดี๋ยวเขาจะว่าเราโรคจิต
เลิกโอ้ยไม่มีใครว่าหรอกค่ะทุกคนรู้
อืม
ไปไหนต่อไปไหนต่อ
เย็นเย็น
เออปิดกระจกกัน เราไม่ต้องลงรถหรอก อันนั้นใคร
เออเออเออเปิดให้เขายังปุ้ย
น้องเจ้า
มันออกไหม
อ้าว นิดนึง
เอากระเป๋าพี่ออกอืม นี่ไงมันจะมีที่เปิดตรงเนี้ยหมุนหมุน
พี่โอต่อไปเกมอะไรนะจ๊ะ
โค้ง
โค้งเหรอ
โค้งอะไรวะโค้ง
อ๋อแสดงว่าก็จะอยู่แถวนี้แหละ
โค้งแคบนิดเดียว
เอาเหรอ ปราบเซียนแท้
อันนี้โค้งอะไรวะปุ้ย
โค้งไปทางไหน
โอ้โห อ๋อลองลองไปก่อนลองไปก่อน เนี่ยไปสุดไอเมเนี่ยโค้ง อ๋อมันไม่ให้ขับเร็วไงปุ้ยเพราะมันต้องประคองไข
อ๋อ
เออ สายเบียดนะสายเบียดนะ แล้วแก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 จะหักแกจะหักไปหาเขาทำไมล่ะปุ้ยของแกต้องไปฝั่งนี้ฝั่งซ้าย
อ่ะเหรอ
โอ้
ไหนพี่ต่าย
นี่ซ้ายฝั่งไอเมดินี่นี่ซ้ายฝั่งนี้ซ้ายฝั่งนี้นี่
ไหนกล้วยอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยแกก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อ๋อนี่เหรอ
เออแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เนี่ยปุ้ยปุ้ยจะเบียดกลวยแล้วเนี่ย ปุ้ยต้องไปตีโค้งใหม่ กลวยกลวยกลวยถอยไปเลยถอยไปดูลายใหม่ถอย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 ไปเลย
เอากล้วยออกให้หน่อยสิ
ไม่ถอยไปเลยปุ้ยถอยถอยไปเลยถอยไปใหม่เลย
พี่ต่ายมันมีอันข้างหลังเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย
เมเม เอากลวยอันนี้ออกให้ปุ้ยเถอะไอเนี้ยไอเนี้ยให้มันเลี้ยวออกไปตั้งหลักใหม่ จำจุดด้วยนะจำจุดด้วยนะว่าตั้งตรงไหนนะ ไม่ปุ้ยพี่ว่าปุ้ยทะลุออกไปก็ได้ ไม่ต้องมาเลี้ยวตามหรอกมันไม่นั่นแล้ว มันก็มาดีแล้วแกจะไปหักใส่เขาทำไมเนี่ย
ไหนนี่เหรอ
ไม่ออกไปจากตรงนี้เลยออกไปจากตรงนี้เลย
งงอ่ะเยอะอ่ะ
จะงงอะไรแกเขาบอกให้เลี้ยวเลี้ยวตามเนี่ย
ง ง
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไหนไหมไม่
อ๋อ
เอา เนี่ยเราก็เนี่ยเราก็ออกตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเราก็เลี้ยวซ้ายวนไปหาไอ้เมย์อ่ะ
อ๋อ โอเค อ่ะ
อืม ได้ดังใจเลย เออซ้ายซ้ายซ้ายอีกเออซ้ายหมดเลยซ้ายหมดเลย
ชนไหม
ไม่ชนฝั่งเนี้ยไม่ชน
<laughs> ฝั่งนี้ล่ะ
ไม่รู้เรามองไม่เห็น
ฝั่งนี้
ซ้ายเลยซ้ายเลย
สุดแล้วอ่ะ
กัดไปเลยไปเลย ไอ้นี่ไม่น่าเหลือหรอกปุ้ยยังไงก็ชนแหละไอ้เนี่ย
พี่เมย์ชนไหม
ถอย ต้องถอยถอยกลับชนชนในฝั่งเนี้ยชนดูดูกล้อง
อ๋อเนี่ยมันเตือนเหรอคะ
อืม แหมปุ้ย
ทำยังไงอ่ะพี่แต่
แกถอยแกก็ถอยใช่แกไม่คิดจะหักพวงมาลัยเลยเหรอ แกหันพวงมาลัยทางขวาถอยหลังมา
<laughs> ไหน ไหน
เออหมุนขวาเออหมุนขวาหมุนขวาขวาอีกขวาอีก ขวาอีก ขวาหมดยางขวาให้สุดเลยเออพอแล้วนี่แล้วก็หมุนซ้าย เออให้ถอยมันก็ถอยเฉยเนาะเออ ทั้งวันอ่ะอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันอ่ะ อืมอืม เดี๋ยวปุ้ยปุ้ยรออยู่ที่รถนะ
ได้ค่ะพี่ต่าย
กัง มีความกังขามากฝั่งเราแม่งเหมือนกับแค่ฝั่งนู้นมันเหมือน
ใช่ ใช่ พี่ต่ายไปดู
นั่นวะ อืม
ยัง
มันจะโกงมันจะโกงหรือเปล่าวะ เหมือนมีความรู้สึกว่ามันจะโกง อืม
เป็นไงคะลูกพี่
อืม
เป็นไงคะลูกพี่
โอเคพี่ไปเช็คมันละ
เสมอ
มันไม่เป็นที่กวนเป็นที่ปุ้ยแหละ
<laughs> อย่าบอกใครค่ะลบเลยค่ะคลิปนี้ลบไปเลย
ได้ได้ปุ้ยปุ้ยปุ้ยพี่รู้ละ ไอ้ที่ คีบไข่เนี่ยเขาไม่ได้คีบไข่จริงเป็นลูกปิงปอง
<laughs> อ๋อ
เออไม่ใช่ไม่ใช่คีบไข่จริง
ถูกเราก็นึกว่าไข่
ซ้อมอีกรอบหนึ่งไหม
ได้
อืม
อ่ะให้ให้ยืนดูจาก
เออ เออได้นะปุ้ยได้นะได้นะ เออได้ได้เออเออนิดเดียวปุ้ยนิดเดียวได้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  ได้มาเลย ไปตรงนี้ยังไงมันก็ไม่ได้หรอกเมย์ยังไงมันก็ต้องนั่นแหละเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ที่ว่าจุดแตกหักมันอยู่ตรงนี้ปุ้ย นี่ ไอ้ตรงนี้ของเราอ่ะ มันแคบกว่า จริงๆมันอยู่ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ เอาไปลองอีกรอบนึง วนกับมันอยู่เนี่ย มาดิมาเลย ไปเลยไปเลย
หยุดแล้ว
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งปุ้ยหยุดก่อน อ๋อปุ้ย ดูละไอตอนเข้ามานะปุ้ยอย่าเพิ่งหักให้ เข้ามาสัก ครึ่งห้องโดยสารก่อนค่อยหักซ้ายสุด
โอเค
หลังจากเข้ามาเกียร์เพราะว่ามันจะมานั่นกลวย
ตรงนี้ใช่ไหมคะให้ดู
ใช่ไอ้แกวนแรกแกวนแรกอ่ะ
โอเค
กะให้มันเข้าสักครึ่งห้องโดยสารค่อยหักสุด
อ่ะพี่แต่ขึ้นมาแล้วบอกหนู
เพราะว่าเพราะว่าฝั่งโน้นมันจะเพราะว่าฝั่งโน้นอ่ะมันจะเหลือเยอะ
หรอ อ๋อ
ไม่พี่ก็ต้องไปดูก่อนดิ
อ่ะ
เออเอาใหม่
อ่ะหนูจะไปต่อ
อืม เออได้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  ได้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งไปตั้งลำใหม่ได้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวรอให้มันครึ่งหนึ่งไปบอกให้หักแล้วหักเลย
โอเคค่ะ
มาก่อนมาก่อน มาก่อนมา เออมา มาก่อนอย่าเพิ่งหักตรงมาก่อน ตรงมาอีก เออหักซ้ายเลย หักหมดเลย เออเนี่ยได้ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เออกดเลยกดเลย ผ่านผ่าน เออนี่มันต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้พี่รู้ละ
โอเค
อืม ไม่โดนไม่โดนไม่โดน อันไหนที่โดนพี่ขยับออกหมดละ
<laughs> น่ารัก
<laughs> อ่ะเรียบร้อยอันนี้ก็กำลังจะเปลี่ยน ฐานใหม่นะ อันนี้จะบ่ายโมงข้าวยังไม่ได้กินเลยเนี่ย เสร็จค่ำแน่แล้ววันนี้ กว่าจะถ่ายเสร็จ อันนี้เพิ่งสามฐานเอง เนี่ยเนี่ยเนี่ยปุ้ยมาดูก่อน ก็คือปุ้ยต้องตั้งลำแบบเนี้ยตั้งลำแบบนี้เลยตั้งลำแบบนี้เลย
โอเคค่ะ
แล้วเวลา ถอยเนี่ย ไม่ต้องเบียด
ถ้า
ไม่ต้องไม่ต้องเบียดฝั่งนี้มากคือ
ไม่ต้องเบียดฝั่งนี้
อ่า
ต้องเหลือมันเหลือไว้ประมาณเยอะไหมคะ
คือเวลาปุ้ยมองกระจกหลังเด้อมองกระจกหลังให้เห็นกลวยตัวเนี้ย พยายามให้เห็นไอ้กลวยหลักสองตัวเนี้ยให้ดูก่อนว่าไอ้ล้อหลังเนี่ย
ค่ะ อ่า
มันเหยียบหรือไม่เหยียบ
ค่ะ
ถ้าสมมติล้อ
ถ้าล้อหลังไม่เหยียบ
ล้อหลังไม่เหยียบใช่ไหมอย่าพยายามไปเบียดฝั่งซ้ายเพราะว่าฝั่งซ้ายมันจะเป็นมุมอักให้พยายามมาฝั่งขวา
โอเค โอเค
คือพยายามแอบฝั่งขวาไว้
โอเคค่ะ
อืม
ถ้าล้อหลังไม่เหยียบก็ให้ยึดฝั่งขวาเป็นหลัก
อืม
ใช่ไหมคะ
ใช่ ฝั่งคนขับเพราะเราจะมอง
เว้นฝั่ง ฝั่งนู้นไว้
ใช่ แล้วก็อ่ะ หัว อ่ะปุ้ยไปลองถอยมา เปิดกระจกเลย ปรับกระจกให้มันนั้นก็เลยให้มันนั้นของปุ้ยก่อน
ต่ำลงใช่ไหมคะ
คือให้มันเหมาะกับปุ้ยอ่ะ
ปรับยังไงอะพี่ต่ายนี่เหรอ
ยังไงเลือกซ้ายเลือกขวาก่อนเนี่ย แล้วก็ค่อยหมุนอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ พยายาม ปุ้ยพยายามถอยท้ายทิ่มเข้าไปไอ้กลัวไอ้กลวยฝั่งแรกอะ ไอ้ไอ้กลวยฝั่งนู้นอะฝั่งที่มันตั้งตรงหลายๆอันอะ
ค่ะ
พยายามถอยท้ายไปให้เห็น ไอ้กลวยสองอันนั้นให้ได้ก่อน
อ่า
อืม
มองซ้ายขวาอย่างเงี้ยให้เห็นสองอันเหรอคะ
ให้ให้เห็นก่อนอันใดอันหนึ่งก็ได้ให้โผล่อะมันเราจะรู้ว่าท้ายเราจะเหยียบหรือไม่เหยียบ
โอเคโอเค อ๋อ
พยายามห่างฝั่งซ้ายไว้แล้วมาฝั่งฝั่งขวาฝั่งเราอะเพราะเราจะมองเราง่าย อย่าไปเบียดไอ้กลวยสองอันแรกมาก
จ้ะ
เพราะถ้าปุ้ยปุ้ยไปเบียดไอ้กลวยสองอันแรกเออใช่มันพอเราเราปาดหัวไปมันก็จะเบียด
อันโค้งอะเหรอคะ
มันก็จะชน
อ๋อ
อืม ตอบโต้นไป
เราไม่ใช่กระเทยค่ะ ตรงไหนเนี่ยนี่นี่อันนี้เหรอคะนี่นี่ ใช่ไหมอ่ะ
ไอ้สองอันนี้ไอ้สองอันเนี้ยมันเป็นตรงหัวรถ ปุ้ยต้องถอยใช่ไหมหัวมันจะ ถอยมันต้องถอยเป็นเนี้ยกล้องมันไม่แน่ใจมันสลับซ้ายสลับขวาไหม
อ๋อ
อ่า ก็คือปุ้ยต้องพยายามมองเห็นไหมมองหลังอ่ะ
จ้ะ
ให้ มองไอ้ตัวเนี้ยให้มันมาอยู่ตรงนี้ให้ได้เนี่ย
อืม นะคะ
มีมีมี
พูดง่ายปุ้ยต้องหักซ้ายอ่ะ
เข้ามาได้เดี๋ยวเข้ามาได้ เอาดีนะ ได้นะ
พูดง่ายปุ้ยต้องหักซ้ายอ่ะ
ได้นะ
หักซ้ายจนกว่าจะเห็นไอ้อันแรกอ่ะ
เอาไหมเหรอเอาไงให้มันได้เอาไม่ไม่ พี่นั่งเบียดไว้เนี่ย
ได้ได้ครับ ปิดปิดปิดกระจกปิดกระจก
ซ้อมนะคะ
เออ ไอ้เนี่ยเดี๋ยวซ้อมก่อนซ้อมก่อน ซ้ายเลยซ้ายเลยปุ้ย ซ้ายเลยซ้ายเลย ซ้ายเลยซ้ายอีกซ้ายอีก พยายามคืนคืนค่อยๆคืนค่อยๆคืน กระจกเห็นยังเห็นกลวยตั้งยัง
เห็นค่ะ เห็นแล้วค่ะ
พยายามฝั่งขวาเห็นเห็นกลวยยัง
ยังค่ะ
ซ้ายเห็นแล้วใช่ไหม
เห็นแล้วค่ะ
ออกออกจากซ้ายไปพอขวาแอบแอบไปขวาอ่าไปแอบไปทางขวาค่อยๆนะค่อยๆนะ
อ่าเห็นแล้วค่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลยไปทางขวาไปทางขวา ขวามือเรานะ อันนี้ปุ้ยต้องหักซ้ายแล้วแหละ เออ
เหมือนจะเหยียบเหมือนปุ้ยจะล้อหลังปุ้ยจะเหยียบเลยอะ
ดูดู อันนั้นปุ้ยก็ต้องตั้งลำใหม่ถ้าอย่างนั้นอะ คือพยายามไอเนี่ยคือเราเราเหมือนว่ามาคาตรงโค้งอะปุ้ยต้องแบบ
อ๋อ
ต้องตีฟ้าบ
ปุ้ยต้องผ่านโค้ง
ให้มันนั่นพอดีเออ
ปุ้ยต้องผ่านโค้ง
ปุ้ยเดินหน้าใหม่ไป อืม เดินเดินนี่
ต้องอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตั้งลำตรงๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าตรงตรงนี้ก่อนนะ เอาใหม่ มองกระจกด้วยมองกระจกมองซ้ายมองขวา อืมอืมหักเลยหักซ้ายเลยซ้ายเลยซ้ายสุดเลยสุดเลยสุดเลย เอ๋ฉันบอกให้แกซ้ายสุดอันนั้นคือแกจะจะทะลุไปฝั่งนู้นนะนะไอ้นี่มันอยู่ฝั่งนี้
เหมือนเหมือนเหมือน เดี๋ยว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 
เอาใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยยากอ่ะ
อืม อ่าซ้ายเลยซ้ายสุดเลยหมุนซ้ายหมุนหมุนซ้ายหมุนซ้ายอีกหมุนหมุนหมุน เนี่ยเอาตรงใหม่ๆไม่ได้ละ
โอ้ย
คือบอกให้ซ้ายสุดปุ้ยต้องซ้ายสุดไม่ต้องคือถ้าสุดก็คือหมุนให้มันสุดเลยแล้วเราถ้ามันมากเกินไปเราค่อยมาแก้เอาทีละนิด อ่า
ไปเลยนะพี่ต่าย
เออซ้ายเลย ซ้ายเลยซ้ายเลยซ้ายเลย ซ้ายเลย ซ้ายเลย ซ้ายหักสุดยัง
สุดแล้วค่ะ
ดูค่อยๆค่อยๆเห็นกลวยซ้ายมือยัง
เห็นแล้วค่ะ
อ่าขวามือเห็นยังค่อยๆขึ้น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 
ยังค่ะ
ขึ้นขึ้นอีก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  อ่าฝั่งซ้ายจะเบียดไหมเออหมุนหมุนเออหมุนซ้ายแหละถูกต้องละ ฝั่งขวาเป็นไง
ฝั่งขวาเพิ่งเห็นเพิ่งโผล่ค่ะ
โอเคอ่ะ
แต่ฝั่งซ้ายเหยียบแน่ๆเลย
เหยียบเลยไหม
ถ้าเราเตาะ
<laughs> เฮ้ยมันได้อยู่นะปุ้ยมันได้อยู่นะปุ้ยต้องแก้ฝั่งขวาปุ้ยต้องหมุนไปฝั่งขวา
เหยียบ เหรอคะ ฝั่งขวาห่างมาก
ไม่แล้วแกจะหมุนมาทางซ้ายทำไมแกก็ต้องหมุนไปฝั่งขวาแล้ววะ
ละละ เอาเอาเดินหน้านิดนึงได้ไหม
เออ
ตั้งลำ
กับฝั่งซ้ายมันจะชนอยู่แล้วแกจะหมุนมาทำไม เอาหมุนพวงมาลัยทางขวา เออ เออได้ได้ได้ดูขวาด้วยนะดูกระจกขวาด้วยนั่นเออขวาห่างก็พยายามเบียดไปทางนู้น
ค่ะขวาห่าง คืน คืนยัง
ไม่แกจะหันมาทางซ้ายทำไมเออคืนไปฝั่งนู้นคืนไปฝั่งขวาดิ
นะคะ
เออเออนั่นแหละเออนั่นแหละนั่นแหละ เป็นไงเป็นไง เออซ้ายซ้ายซ้ายหมุนหมุนหมุนซ้ายหมุนซ้าย
จะชนจะจะชนจะชน
อ่าฝั่งขวาเป็นไงชนไหมได้แล้วมั้ง อ่าพอคืนคืนให้มันตรงได้มั้ง เห็นยังสองอัน
อืมได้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 
อืมเออนั่นแหละคืนตรงคืนตรงคืนตรง
ตรงยังตรงยังยัง
เออเออเนี่ยยังไม่ตรงตรงแล้วตรงแล้วตอนนี้ก็ตรงแล้วเนี่ยอืม
อะไร
<laughs> อีกอีก เออเดี๋ยวไอ้จะพอรอบนี้ใช่ไหม ปุ้ยก็ต้องลองขับเหมือนที่เราถอยหลังเข้ามาน่ะคือเรา ซ้ายออกอย่างนี้น่ะแล้วก็ถอยหลังเข้าซ้ายออกก็ถอยหลังเข้ามันจะได้คุ้น
ค่ะ
อืมเห็นไหมแล้วปุ้ยก็เลี้ยวซ้าย เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ซ้ายอีกซ้ายสุดเลย
ต้องเดินหน้าไปไกลๆไหมคะ
อืมต้องล็อกเอาอีกรอบหนึ่ง เห็นไหม
หักหมด
เออหักหมดไปเลย แล้วค่อยไปแก้เอา ให้เห็นนั่นก่อนนะ ซ้ายเลยซ้ายซ้ายเลยซ้ายซ้าย คืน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  คืน เดี๋ยวตรงไปก่อนนิดนึง เดี๋ยวแป๊บนึงดู เออมันได้ได้ปุ้ยได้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 อยู่ได้อยู่
หักหัก
หักซ้าย เดี๋ยวดูก่อนนะอย่าให้มันเข้าไปมาก พยายามคืนไปเป็นขวา ไปเต็มเมียงมีคนตะโกนนะหิวข้าวเราปะเราก็หิวเหมือนกัน
<laughs>
เออ รอบนี้เราเลยเนาะ
เอาเลยค่ะ
ได้ไหมได้ไหม
ได้ค่ะ
เออ อันนี้ปุ้ยให้พี่เอ้ยพี่อยู่ดูเอ้ยพี่อยู่ดูตรงนี้ด้วยเนาะ อืมเดี๋ยว
เอ๊
เฮ้ยเฮ้ยพร้อมเฮ้ยพร้อมเฮ้ยใกล้ได้กินข้าวเลยเฮ้ยพร้อมเลยเฮ้ย ไปไป เอา ต้อง ไม่ อันนี้เราต้องนั่นอีกทีหนึ่งนะ ต้องเปิดฐานอีกทีหนึ่งนะ
ใช่ค่ะ อันนี้เกมที่สาม
สามค่ะ
เกมที่สามแล้วค่ะ
โอ้อาม
เกมที่สามแล้วค่ะ
คิวสาม
<laughs>
ก็ฐานนี้จะเป็นฐานที่สามนะ ฐานที่สามเนี่ยก็เดี๋ยวไอ้น้องปุ้ยนะครับ เขาจะถอยรถเจ้า V-Cross M ตัวนี้นะครับ ถอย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 มาตรงเนี้ย แล้วก็ให้ท้ายมาอยู่ตรงนี้ แล้วพี่ต่ายก็ต้องวิ่งลงจากรถนะ วิ่งลงจากรถ พอก็ถอยเสร็จจะไม่วิ่งจากรถ เอาป้ายที่มีคำว่าเซ็นเซอร์แปดจุดรอบคันนะครับ ไอ้พวกนี้คือมันจะเป็นด่านที่ทดสอบเซ็นเซอร์ทั้งหมดเลยนะ นะครับ ด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังเนี่ย เนี่ยไอ้พวกกลวยตัวนี้ที่เขาตั้งไว้ มันมีวัตถุประสงค์นะ แล้วก็เอาไอ้ตัวเซ็นเซอร์แปดจุดรอบคันเอามา ท้ายรถนะครับ ให้เห็นให้กล้องมองหลังน้องปุ้ยเห็นนะเออแค่นั้นก็เป็นอันเสร็จสิ้นหิวข้าว ตอนนี้เกิดอะไรขึ้น
เธอต้องไปตั้งรามอย่างนี้ใหม่
ฮะอ๋อ ตอนนี้นะคะ
อ๋อก็คือตั้งแต่แรกเลย
อ๋อตั้งแต่แรกแล้วลงมาเปิดใหม่ด้วย
เทคนี้ไม่ผ่านค่ะ
นี่ซ่อมหมดเลย
<laughs>
เวรกรรมจริง
เออ
นี่ใครผิดวะเนี่ย
แล้ว แล้วอากาศร้อนมากเลยนะคะ
เออ เอาปิดกระจกปิดกระจก แต่เราแต่เราก็เราก็รันได้อยู่นะ อืม